สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานวดโบท็อกซ์ท่าที่ 8 กันแล้วนะคะ เกือบจบหลักสูตรแล้วค่ะ ท่าที่ 8 ท่าสลัดน้ำเหลืองค่ะ นะคะ เราก็ต้องลูบหน้าลูกค้าแล้วก็เตรียมพื้นที่ ให้พร้อมนะคะ เพราะว่าท่านี้เป็นท่าที่ผ่อนคลายนะคะ เป็นท่าผ่อนคลายแล้วค่ะ หลังจากที่เรานวดคลึงกด นู่นนี่นั่นลูกค้านะคะ จะเริ่ม อยากจะได้ความที่เป็นพริ้วไหว ปลอบประโลมนะคะ เอานะคะ สะบัดปลายนิ้วให้พริ้วที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้ค่ะ รูดนะคะ รูดที่คางขึ้นมาเบาๆ แล้วก็หมุน พลิกหงายขึ้นนะคะ รูดคว่ำพลิกหงายขึ้นนะคะ รูดนะคะ แล้วก็หมุน หมุน พลิก แล้วก็นะคะ หมุนพลิกนะคะ คว่ำเห็นไหม แล้วก็หมุนพลิกขึ้นไปทำเร็วๆก็จะดูพลิ้วแล้วนะคะ ทำแบบนี้นะคะ 20 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พี่กระแตจะให้ดูช้าๆอีกทีหนึ่งนะคะ รูดมานะคะ รูดมา คว่ำมือใช่ไหมคะ แล้วก็พลิกหงายขึ้น พร้อมกับกดแล้วโกยหน้าลูกค้าขึ้นมานะคะ รูด กด รูดนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือ slow motion โอเค ไปฝึกกันนะคะ ท่าที่ 8 พริ้วไหว อันนี้จะเป็นการปลอบประโลมลูกค้าด้วยปลายนิ้วนะคะ สัมผัสเบาๆ แต่เน้นหน่วงหนักนิดหน่อยนะคะ ตรงท่าหมุน หมุนแล้วโกยเนื้อขึ้นมา แล้วก็สะบัด หมุนโกยเนื้อขึ้นมาแล้วสะบัดนะคะ ไปฝึกกันนะคะแล้วติดตามท่าที่ 9 ค่ะ เกือบจบแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ